คนที่แรงมากสุดต้องแบกตามสเต็ป
ปิงปิงปิงอะตอนเนี้ย
ทีมเราไม่เต็มเลยอ่ะตอนนี้ ไม่ครบเลยไม่เต็มไม่ครบเลย
Match found.
โอ้ยแย่มาก
ด่านนี้เรียบร้อยครับ
คิดว่าไงสมอง
เรียบร้อยครับด่านนี้
แอมเล่นตัวอะไรเนี่ย
ใครเล่น smoke มั่งอันนี้
เนี่ยจะเล่นสโมกเหรอ
ไม่บาสเล่นตัวไหนกดเลยเดี๋ยวเติมให้
ไอ้นี่ด่านอะไรวะบ้าด่านใหม่อบิสเนี่ย
ด้านไหนด้านไหน
โอ้ยนี่เลยเออเควก
เฟกแล้ว
กูละกูเองหนวดขาวอะ
เดี๋ยวพี่เล่นในดำเอง
เฮ้ยบูลลี่
ขอโทษครับ
เลสิตเลสิต
เฮ้ยคุณโปเตโต้เล่น smoke นี่จำได้เออเล่นตัวอื่นก็ได้
ไม่พี่ผมเปลี่ยนไปเล่น
เล่นอะไรนะ
ผมเปลี่ยนแล้วผมจะเล่น duel
อ๋อโอเค
เฮ้ย
ได้
เดี๋ยวก่อนบ้านเลย
Higher plane, Charlie. Literally.
มันถูกบัฟมาหรือเปล่าพี่ไอ้ดำมัน
เหมือนเดิมอะ
ไม่ได้บูลลี่นะครับ
ใน TikTok พี่ชื่ออะไร
ก็เดี๋ยวพี่ส่งไปให้ใน ไม่มีคนดูฮะ มันไม่ต้องกลัวว่าเราจะเล่นไม่ได้เพราะไม่มีคนดูที
ไม่คนดูใน TikTok มันจะเพิ่มเรื่อยๆไหมครับ
ใช่แต่
มันจะผ่านไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าน่าสนใจก็คือก็
มันชอบปัดอะมันชอบปัดทิ้งอะปัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพี่
มันได้ตังค์เว้ยปัดปัดปัดอะไรนะ
สักพักมันก็จะเอกับพี่อะ
ยังไง
แล้วก็
Nothing fancy, yeah? We go in, we crush them, we get out.
โอ้ยเนี่ยหนึ่งในล้านของผมอะ
ไหนกล้องคุณกล้องเข้ามายัง
170เซนติเมตรเดียวพี่
อะไรวะ
เฮ้ยสูงจังอะพี่
เนี่ยก็ปั่น
อะไรอย่างเงี้ยจะสิบเปีย
ความสูงไงน้องกล้องสูงเท่าไหร่
171
เออเท่ากัน
เกทับมือเกทับมือ
เกทับเลย
Let's see now.
เอ้ยทับไปอีกเออ
กูไม่ใช่แล้วไอ้แย่กูสูงกว่ากูเนี่ยกูสูงกว่ากูตั้งเยอะ
ไม่รู้ว่า
Taking that back. Recovering it.
Reloading. Spike drop. Reload. Reloading.
Taking that back. I got the spike. Hawk out.
โอ้ย
Blinded. Reloading.
Reloading. Right there. Cutting through.
Obscuring vision. Blinded.
มาแล้วนัดไป
Our spike's down.
No, you don't.
Spike down A.
อุ้ยหลังกล้อง
Reloading. Careful now.
Last player standing.
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ <laughs> อะไรวะ
ไม่รู้ <laughs> กูโดนอะไรก็ไม่รู้โดน
You got fire in your eyes, Phoenix.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
I like
เมื่อกี้
that.
ไอ้แฟด
กูแฟดใส่ใครก็ไม่รู้
นี่ไงเจอแล้วคนแฟด
เออเจอแล้วคนแฟดไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมมันไอ้เหี้ยมันมีทีมบีดด้วยเหรอทีมนู้นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย มันแฟดลูกกล่องได้ไงวะตรงเนี้ยมันแฟดตรงนี้ได้ไงวะมึงอ่ะ
ไหนมึงไงบ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่
มึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
Going astral, guys.
มึงนี่แหละตรงนี้เนี่ยกูเห็นเนี่ย
มึงไงบ้า
เหลือเอาไปแพนหน่อย
I'm going above.
นกโปะหม่ำหม่ำ
Hawk out. Obscuring vision.
อ้า
Reloading. Reloading.
Blocking vision.
หายแล้วไม่มีสโมกด้วย
Concussing.
Time to jump.
ไม่ได้ซื้อหรอ
ไม่โต๊ะมีสองอัน
Hawk out.
Clearing out.
ระวัง
เนี่ย
ระวังกล้อง
Heal up, squad.
Healing factor healing factor
โอ้ยเหนียวเจ็บมากโอ้ยยิงเดียวก่อนลอยหนึ่งเดียว
Spike down A.
Enemy punished.
One enemy remaining.
อยู่ใกล้พี่
Last player standing.
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไอ้เหี้ย
สวยพี่สวยเก็บปืนเก็บปืน
ในปืนหนึ่ง
ทำไมพี่
Yes, fam. Yes.
ไม่เก็บ แม็กนัม
This is what
มันมีดอะไรวะพี่ถือมีดอะไรวะ
ดอกไม้
ดอกบัว
ดอกบัว เฮ้ยน้องกล้องเติมหมอหน่อยดูดิ
เติมอะไรพี่
นี่ไง
นานแล้วพี่
อ๋อเหรอ
เออ
ก็นั่นไงกูโรดามิมันเติมนานแล้วแบบนี้
ฝนตกไว้บ้านกู
ไปเร็วสปาย
Heading to the above.
Here.
สแกนด้วยลองสแกนด้วย
โอ้ยตก
Need that back.
โอ้ยตกตกตก
โอ้ไม่มีไม่นั่นเลยจบแล้วกูอุตส่าห์นะมีปืนกูอยู่นะปืนฟรีสปอร์ต
110
Come here.
รู้มากเม็ดเดียวตายเลย
Blinding.
ไปมาแล้วตัวเอลิสสองคน
Enemy flash out.
เอ๊ะมันโยนแฟลชมา
ส่งมาไปเพื่อนส่งมาไป
เริ่มเอาหมาครบดีออนมา
โอ้โหโอ้โห
Time to hunt.
Last player standing. Spike down A.
เราไปเล่น
พี่ไปยืนตรงนู้นพี่เดี๋ยวมันมาขโมยปืนพี่ไปยืนตรง
Abua.
พี่
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันยิงไม่โดนเว้ยมันยิงไม่โดนพี่ไหวไหว
One enemy remaining.
Quadra.
โยนปืนทิ้งพี่เยอะ
My ult's ready.
เฮ้ย เอาไงดีทุกคน
ตรงนั้นแหละพี่ตรงนั้น
Concussing
ผมว่าเพราะมันต้องเป้าสไป
Need that back.
30 seconds left.
Blocking vision.
มันแอบปะ เฮ้ย
มันต้องเข้าสบายนะ
ใช่มันต้องเข้าเลย
ปืนอะไรอ่ะน่าสนใจจังเลย
I have the spike.
10 seconds left.
มัน AFK ป่ะ
วางไม่ทันเลยพี่
มันไม่ยอมให้พี่เอ็ดนะ แรงมาก
Pick something nice to kill them
เอาน้องวัด
It's the least we can do.
เอาไปเอาไป ปืนบุ๋งบุ๋งไม่เอา
เอ๊ะ
เอาโดนไปด้วย
เมลอนอีเมลอนมันล่อนเลย
Hi! I'm pissed!
เฮ้ยมันดันมาได้
Taking that back.
ใช่ปะ
Tremor!
Knocking them.
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอา
เฮ้ยเอวเจ็บมากเอวเจ็บมาก
Pulling them in.
กลางกลางกลาง
Last player standing. Spike down. Attacker spawn.
โดน
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
หรือว่าเรามีแผนอะไรไหม
ไม่มีพี่เล่นไปเรื่อย
เราไปบีบ้างดีกว่า
Taking that back.
เป็น
Got to target us. Concealment.
เช็คในมุม
Right there.
Flash out!
เอาอะไรมา
Reloading.
Spike planted.
ไปไปพี่แพนเปิด
Enemy spotted with concealment.
เอาเรียบร้อยโรงเรียนจีน
Concealment.
I know exactly where you are.
อะไรไปเลย
I'll handle this.
Blasting them.
One enemy remaining.
โดนเพื่อนหัวโล้นเอ้ยคือกับ
คนไหนหัวโล้น
ๆโอ้ยบูด็อก ปี
You want me serious?
พี่มันหัวโล้นนะพี่ไอ้ไซเฟอร์มันหัวโล้น
อ๋อหัวโล้นแล้วคุณหัวล้านนี่คือใครนะ
เพื่อนผมพี่
ร้านมัน
อยู่ในนี้ไหมหัวล้าน หัวล้านแมนอะ
ไม่อยู่พี่ไม่อยู่
อ๋อ
เอ้ยฝั่งนู้นออกไปคนหนึ่ง
Don't hold back.
มัน easy boy
Up I go.
Time to jump.
Blinded. Need that back.
Reload.
เฮ้ยมีอันตี นะเก็บ
Blocking vision.
Reloading.
บอมยังเลย
Well divided.
Enemy attacker spawn.
ไปนะ
Let's go!
Time to hunt.
แตกแล้วแตกแล้ว
Blinding!
Hawk out. Recovering it.
You are powerless.
I cannot use that.
เฮ้ยมันไม่เห็นอะไรเลยเอ้า
Reloading.
I need a star.
Spike down A.
I cannot use that. I cannot use that.
Enemy spotted.
Blocking vision.
Reload. Enemy spotted.
ลอยนี่เต็มเปอร์ลอยนี่
มันว้ามันว้าระวังนะที่ระวังบนกล่องบนกล่อง
Reload.
Watch your eyes!
One enemy remaining.
อยู่ไหนอ่ะไอ
Our spike carrier is down.
โอเมนอ่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้
Right there.